แอปก็ค่อนข้างใช้ง่าย แล้วก็มีเกือบครบทุกบลจใช่ไหมฮะแล้วก็ search หากองก็ง่าย
ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดแอปใหม่ๆ ผ่านมือถือเลยไม่ต้องไปที่ธนาคาร ดูง่ายแล้วก็มีการเปรียบเทียบกองทุนของแต่ละกอง ทำให้ตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้น
พอเราได้รับข่าวสารว่า LH Bank ได้มีจัดการแข่งขันผ่านแอปพลิเคชัน Profita ก็ให้ความสนใจและสมัครเข้ามา
ก็ ดีใจครับ
โดยส่วนตัวรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ และต้องขอขอบคุณธนาคารที่จัดการแข่งขันดีๆอย่างนี้ให้กับผู้สนใจกองทุนรวมครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ ว่าได้รางวัลมา ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้
เนื่องจากกองทุนรวมมีการลงทุนในทรัพย์สินที่หลากหลาย และบริหารงานโดยผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์ในการลงทุนโดยเฉพาะ ขณะเดียวกันเนี่ยยังสามารถใช้ลดหย่อนภาษีในกองลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ การลงทุนให้ผลตอบแทนที่ดี ผมคิดว่าเราต้องติดตามข่าวสาร ซึ่งณปัจจุบันข่าวสารโดยทั่วไปเกี่ยวกับการลงทุนนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันแอปพลิเคชัน Profita ช่วยให้เราได้รับรู้ข่าวสารจากแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้นและแม่นยำขึ้นด้วยครับ โดยส่วนตัวผมเองใช้แอปพลิเคชันในการลงทุนกองทุนรวมนั้นหลากหลาย ในขณะเดียวกันที่มาเจอแอปพลิเคชัน Profita ได้พบเห็นความแตกต่างในหลายจุด ในความเป็น Friendly User ที่มากกว่า มีข้อมูลที่เปรียบเทียบที่ครบถ้วนกว่า ขณะเดียวกันมีบริการ Robo Advisor ให้กับนักลงทุนได้ช่วยการตัดสินใจในการลงทุนด้วยอีกครับ ตัวฟีเจอร์ที่ผมชอบในแอปพลิเคชันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบการเปรียบเทียบกองทุนที่เปรียบเทียบในเวลาเดียวกันถึง สิบห้า กองทุน ให้ผมรับทราบไม่ว่าจะมีความแตกต่างของค่าธรรมเนียม นโยบายการลงทุน ซึ่งจะหาได้ยากในการลงทุนจากแอปอื่นทั่วๆไปครับ แน่นอนเป็นอย่างยิ่งครับ
ต่อครับ
วันนี้ LH Bank จัดกิจกรรม Mutual Fund Tournament by Profita ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยในประเทศไทยที่มีการแจกรางวัล รถไฟฟ้า แล้วก็เราสามารถดึงดูดความสนใจทั้งนักลงทุนมือใหม่ แล้วก็นักลงทุนมืออาชีพเข้ามาเรียนรู้การลงทุนผ่านแอป Profita ของ LH Bank และเร็วๆนี้ LH Bank มีการจัดกิจกรรมเพื่อนักศึกษากับนักลงทุนทั่วไป สนุกๆแบบนี้แหละนะครับ ขอให้ติดตามทุกช่องทางของ LH Bank ได้นะครับ